อ่ะพี่เบิร์ดครับแบบเบิร์ดโชว์ครั้งนี้ครับมัลติเบิร์ด
อืมดูจากโชว์เมื่อกี้
ครับ
อืมไป
แล้วจัดเต็มใช่ไหมพี่เบิร์ดขา
ก็แค่เสี้ยวเดียวเองครับหนึ่งเพลงครับทั้งหมดมี
อ่า อ่า
สามสิบหก unit ครับ
อ่า
นี่เพียงหนึ่ง unit เท่านั้นเอง
อ่า
แล้วคิดดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง <laughs>
ทุกทุกวันนี้ซ้อมวันกี่กี่ชั่วโมงพี่เบิร์ด
ทุกวันนี้พี่เบิร์ดซ้อมอย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่ตึกเนี่ยวันละหกชั่วโมง
อืม
ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ
อืม
ทีนี้ ก็ต้องเห็นใจ เห็นใจแดนเซอร์ ซึ่งเขา งานตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้งานเยอะมากเลยมีมีคอนเสิร์ตเกือบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งแบ่งกันไปครับ
อืม
พี่เบิร์ดก็ได้แค่วันละหกชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ่า
แต่ไปต่อที่บ้านอีกครับ
อ่าแต่แต่หกชั่วโมง part ไหนที่แบบต้องโชว์ยาวสุดอะพี่เบิร์ด
เอ่อ สบายมากครับเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
อืม
เออ
นี่คือนี่คือพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่เบิร์ด
พี่น้องน้องว่าพี่ซ้อมไหมครับเอ
อ่า
อ เอาครับโอ้โห
เออ
มา
ที่จริงทั้งหมดที่มี
จริงๆจริงๆพอซ้อมๆไปพี่เบิร์ดแดนเซอร์มีบ่นเหนื่อยบ้างไหมคะ
มีมีมีครับ
เพราะว่าเต้นหนักมากๆเลย
มีครับมีครับมีครับพี่สงสัยว่า
ค่ะ
เขาเหนื่อยทำไม
อืม
ถามว่า เราไม่มีเวลาเหนื่อยนะน้อง พี่ว่าไม่เหนื่อยหรอครับไม่ค่ะ ไม่เหนื่อย เสร็จงานแล้วให้ว่ากันครับ
พี่พี่เบิร์ดพอพูดถึงคอนเสิร์ตว่ามันมัลติเวฟมันอาจจะต้องมีหลาย ๆ part ที่จะมารวมกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับคือ
นะ
ต้องตั้งตั้งแต่การทำงานเลยนะ มัน multi มันแบบมีหลายๆมันเป็นจิ๊กซอว์นะครับ
อืม
คือด้วยด้วยด้วยเมื่อกี้ที่พี่บอกว่างานเราเยอะช่วงนี้ใช่ไหมครับ คนไทยผ่านอะไรมามากมายแล้ว ผ่านเรื่องนี้แล้ววุ่นวายใจหมด พอถึงวันเวลาที่เขาจะมีความสุขเราต้องอัดเขาให้เต็มที่ฉะนั้นนักร้องมีเท่าไหร่ออกอัดหมดเลยครับออกเต็มที่ฉะนั้นฉะนั้น
อืม
ถามอะไรพี่นะ
มันจะ มันมีหลายส่วนที่ต้องมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ครับเราเราจึงต้องไปแยกเป็นซอกันการซ้อมก็เหมือนกันครับการซ้อมก็เหมือนกันก็คือ การซ้อมซ้อมพื้นที่ซ้อมพื้นที่แล้วมารวมกัน
ค่ะ
แดนเซอร์ก็ซ้อมแดนเซอร์พี่ก็สอนพี่แล้วก็ พี่ก็จะไปปรากฏตามที่ต่างๆในในในคอนเสิร์ตนะครับ อุ้ยไม่เอาไม่พูดครับ
คนหลุด spoil แล้วพี่เบิร์ด
แบบเบิร์ดเบิร์ดครั้งนี้เห็นว่ามีหลายจักรวาลด้วยเป็นจักรวาล
เนอะ
ใช่ครับในจักรวาลที่เห็นได้ก็คือจักรวาลของคอนเสิร์ตก่อนเลยเปิดหน้าไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ไหนๆก็พูดแล้ว
ก็จักรวาลก็มีจักรวาลของโกโบรินะครับ
เออสักนิดหน่อย
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยโกโบริเขาไม่ได้มาเป็นโกโบริของของเขาเขาเป็น
อืม
neo โกโบริเขาเป็นโกโบริที่เป็นนวเดย์
อืม
พี่ไปเอามันมา มันยังไม่ตายครับ โกโบริยังไม่ตายครับยังอยู่ครับยังอยู่กับพวกเราครับ
แล้วพาอังสุมารินมาด้วยไหมฮะ
เขาพามานะแต่ว่า เขาต้องเลือกก่อนนะ
เออ
นี่
จริงๆหลายๆคนรอลุ้นแขกรับเชิญเยอะมากๆเพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะมาเป็นแขกรับเชิญให้พี่เบิร์ดด้วย
ใช่ครับพี่เบิร์ดอะพี่เบิร์ดชื่อ ให้พี่เบิร์ดเลือกไม่ได้นะครับพี่เบิร์ดเอาหมดเลยครับ
อืม
ต้องให้พี่พี่เล็กเป็นคนเลือกให้ทีมงานเป็นคนเลือก
แล้วอย่างในแล้วอย่างใน part ของเพลงพี่เบิร์ดเลือกยังไงบ้างเพราะว่าเพลงเราฮิตหลายเพลงเยอะมากเราจัดสรรยังไง
คือเรื่องเพลงเนี่ยนะครับ เพลงมันเป็นแล้วแต่
ค่ะ
แต่เรื่องใจคนเนี่ยหนักกว่าเรื่องเพลง
อืม
ว่าทำไมถึงไม่มีแบบเบิร์ดต่ออีกอะ
เออ
อืม
ป่าสามสิบเจ็ดปีแล้วทำไมยังเชื่อถือพี่เบิร์ดคนนี้ผู้ชายคนนี้อยู่
อืม อืม
อายุก็เยอะแล้วนะ
เออ
ยังเต้นยังไม่มีใครสงสารพัฒนาพี่เบิร์ดเลยอายุเจ็ดสิบแล้วจะเจ็ด
อันนี้บอกใครบอกบอกคนนู้น
มีแต่
บอกคนดูบอกฟ้องหมดเลย
ค่ะ
ไม่นึกว่าบอกคนข้างๆนู่น
ฟ้องหมดทุกคนเลยครับ บอก
ดูเหมือนพี่เบิร์ด
คือไม่มีแต่แฟนๆเรียกร้องอยู่ตลอดทุกๆปีใช่
เออ
เออ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยก็เลยเราเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยพี่เบิร์ดเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเป็นนักร้องแปดสิบเก้าสิบ
ไหมพี่เบิร์ดค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้น ก็เลยเอาดึงเอาแปดสิบเก้าสิบมานะครับแล้วก็ดึง
อ่า
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
แต่แกรมมี่ในในในตึกแกรมมี่มีเพลงใหม่ๆเยอะนะของเด็กรุ่นใหม่พี่เบิร์ดเอามาด้วยไหมกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ไม่บอกครับ
พี่เบิร์ดรู้สึกไงว่าแบบเบิร์ดเบิร์ดมันอยู่มาทุกยุคทุกสมัยเราคิดไหมว่าเราจะอยู่ไปถึงยุคไหนหมายถึงว่าจะให้มันแบบยืดอายุไปถึงยังไงบ้างตั้งเป้าไหม
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดไม่เคยตั้งเป้าเลยพี่เบิร์ดเคยบอกกับทุกคนแล้วว่า แบบเบิร์ดเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
อืมอืม
ยังไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่าเลยครับแต่เนี้ยมันดำเนินมาได้สามสิบเจ็ดปีแล้วครับ
อืม
แล้วก็หลายๆคอนเสิร์ตแล้วพี่เบิร์ดขอบคุณขอบคุณตรงนี้มากๆนะครับที่ที่อนุญาตให้พวกแล้วก็ไว้ใจพวกเราใจพวกเราชาวแบบเบิร์ดนะครับ
อืม อืม
ขอบคุณมากๆพี่เบิร์ดคิดว่าคราวนี้ จะทำให้ที่สุดถึงที่สุดเลยครับแล้วก็ อืมให้ต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในปีต่อไป
อืม
ครับผม
มีส่วนไหนที่หนักใจที่สุดพี่เบิร์ดในคอนเสิร์ตครั้งนี้
หนักใจที่สุด ไม่มีเลยว่ะเฮ้ย
เอ้ย
ก็คือเดี๋ยวจะไป
ไม่มี
ก็คือเดี๋ยวจะไป Impact เลยเพราะว่าดูพร้อมมากแล้ว
พร้อมแล้ว
คือคือคือ เออใช่แล้วเขาบอกว่าพี่เบิร์ดได้เลยครับผมเล่นเลยครับ
เออ
แต่ Impact เรามีที่เดียวนะครับ
เออ
เราต้องแบ่งกัน
อืม
เออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้พี่เบิร์ดจะเปลี่ยนชุดกี่ชุด
เฮ้ยชุดเหรอ
เออ
วันนี้เนี่ยถ้าเผื่อพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดพาไปโชว์
อ่ะ
เออ
แอบสังเกตเห็นพี่เบิร์ดเออ
เออ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ค่ะกำลังมันค่ะกำลังมัน
เออ
พี่เบิร์ดเปลี่ยนหลายชุดครับ
อืม
หลายชุดเหลือเกินว่าแต่ละชุดของพี่เบิร์ดนะครับ น้องเอ๋ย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 น้องรับรองน้องจะลืมไม่ลง
จัดเต็ม
แล้วก็แดนเซอร์นะครับโอ้โห
อืม
เลิศครับ
อืมแอบสังเกตเห็นข้างหลังพี่เบิร์ดขาเป็นแบบ
เออมาใส่
อันนี้คือ
ใจเย็นนะมันมันมันเห็นแล้วนะ
ตอนนี้ของเบิร์ดจะเลือกเพลงเองทั้งหมดประมาณสักกี่เพลงที่ว่าเป็นเบิร์ดเลือกมันต้องมีนะ
เบิร์ดไม่เลือกเลยครับเพราะว่าเพลงบทเพลงของเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดร้องในห้องอัดเนี่ยเบิร์ดรักทุกเพลง ฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ทีมงานทุกอย่างแล้วแต่ทีมงานหมดเลยเพราะทีมงานเป็นคน research เขาคงไม่หาอะไรที่ไม่ดีมาให้เบิร์ดหาให้คนดูของเบิร์ดแน่นอน
อืม
พี่เบิร์ดมีรักเอ่ยไหมกำลังฮิตมากเลยประกอบละครพนมนาคา
เอา ถึงพญานาคมานะ
มีไหม
พี่มีแต่พญานาคตัวน้อย
แป๊บนึงพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ดตอบอย่างนี้มันต้องมีภาพ insert
อ้ายหมา ไม่ได้ดูพญานาคเบิร์ดครับ ไปดูได้
งั้นแสดงว่าอุบไว้ก่อน
โอ้ my god โอ้ my god
พี่ว่าเห็นกระแสเพลงนี้ไหมคะรักเอ่ย
เห็นครับเห็นครับประมาณหกร้อยวิวแล้วใช่ไหมครับ
ร้อย
หกล้านวิวหกล้านวิว
เยอะเยอะเยอะมาก
พูดผิดอย่างนั้นตกนะ
ฮิตมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแทน นักแสดงทุกๆคนครับ ขอบขอบคุณแทน คนทำงานทุกคนของละครด้วยนะครับ
อ่า อ่ะพี่เบิร์ดก่อน
มันดีนะไปไปไปยุ่งกับใครเขาแล้วเขาก็เจริญเนาะ ไปยุ่งกับใครเขาแล้วเจริญแล้วมันดีเนาะน้องว่าไหมเออ
อ๋อเพราะพี่เบิร์ดไม่ได้มีเพลงประกอบละครนานนานแล้ว
ใช่ครับพี่เบิร์ดไม่มีมานานแล้วแล้วก็พี่เบิร์ดก็รออ้าปากรอครับว่าเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงและเมื่อไหร่ จะได้เจอกันอีก
อ่านี่แหละนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับอุตส่าห์มากันวันนี้เต็มเลย
พี่เบิร์ดจ๋าหนูขอเมื่อกี้ตอนโชว์เรามาซิง
นั่นไม่จริง
ตอนโชว์เรามาซิงเมื่อกี้มัน
สวยนะวันนี้
เอาสิเอาสิเอาสิ
แต่ว่า
ไม่ได้แล้ว
เอาสิ
ไม่ได้
เอาสิเอาสิ
คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงพี่เบิร์ดเพราะดูความอลังการอยู่เมื่อกี้
ใช่ครับ คอนเซปต์ของเพลงในเพลงนี้คือคือรวมทั้งเอเชียเลยนะครับมีทั้งจีนมีทั้ง
อ่า
ลาวไทย
จ้ะ
มีหมดเลยครับมีทั้งเอเชียของเราเลยรวมไว้ในเพลงนี้จึงเอามานำมานำมาให้พวกเราได้เห็นกันครับ
อ่าซึ่งก็เป็นหนึ่งโชว์ที่พิเศษบนเวทีแน่นอนอืม
ใช่ใช่ครับ ถ้ามี costume มีมีแสงสีเสียงโอ้โห จะซิปแตกเลยครับ ซิปเสื้อไว้เฮ้ยซิปเสื้อซิปเสื้อ
ยิวสิเสื้อ
พี่เบิร์ดครั้งนี้ใครคุณทำออกแบบ costume ให้พี่เบิร์ด
costume ครั้งนี้ก็มีคุณผักกาดกับคุณคุณแหม่มสองคนเลย
อ่า
อ๋อได้มือหนึ่งของเมืองไทยมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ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 
อืมอืมอืม
ขา
มีเทคนิคการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
โอ้โหน้องเอาเสื่อมาปูกันเลยดีกว่า เพราะว่าคือ อย่างแน่ๆคือฟังตัวเองครับฟังตัวเองว่าเขาเขาต้องการอะไร ฟังตัวเองก่อนไม่ใช่แบบว่าอิ่มจะแย่แล้วต้องกิน ตัวเองบอกว่ากินเราต้องไม่กินเราต้องฝืนตัวเอง <laughs> อันนั้นต้องฝืนตัวเองแล้วก็ กินให้ได้เยอะที่สำคัญคือนอนให้ได้เยอะครับนอนให้ได้เยอะ กินนอนแล้วก็แล้วก็เออแค่พอละกินกับนอน อึด้วยอึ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 ได้เยอะด้วย
แล้วเมนูโปรดที่พี่เบิร์ดชอบกินเหรอคะ
อะไรนะครับ
เมนูโปรดที่ชอบ
พี่เบิร์ด เมนูโปรดอะไรวะ
ตอนนี้ตอนนี้อะไร
วันนี้เหรอครับ
ช่วงนี้มีไหม
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินครับช่วงนี้เขาไม่ให้กินครับ
ไม่กิน ไม่กินได้ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ดก่อนทำไมไม่ให้พี่เบิร์ดกิน
เขาไม่ให้กินเขาไม่ให้กินจริงๆครับเขา เขาไม่ให้กินอะไรเท่าไหร่เขาให้กินแต่พวกผลไม้บนโต๊ะมีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยเป็นเป็นลิงเป็นค่างหมดแล้วครับตอนนี้
ก็อยากพี่เบิร์ด
แล้วจริงๆมีเมนูไหนที่ไม่กินไหมครับช่วงนี้หมายถึงว่าที่ผ่านมาไม่กินเพื่อรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไม่กินเลยใช่ไหมครับไม่กินเลยก็
รักษาสุขภาพ
ไม่มีนะครับ เบิร์ดคือกินหมดแต่กินน้อยกินมาก กินน้อยถ้าเกิดอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่ดีเราก็กินน้อยๆหรือว่าอิ๊บกินละ
อ่า
ให้คนอื่นกินก็เหมือนเรากินเออ
เฮ้ยเบิร์ด
หมูกระทะเคยไปกินไหมฮะ
อะไรนะครับ
หมูกระทะเคยไปกินไหม
ไม่เคยครับ
จริงเหรอ
ชาบูก็ไม่กิน
ไม่เคยกินครับ
หมูสามชั้น
ไม่เคยกินครับ
แต่หมาล่ากำลังมานะเอานี่เป็นเมนู
หมาล่าค่ะหมาล่า
หมาล่า
ไม่เคยกินครับ
พี่เบิร์ดอยากลองอะไรแบบอย่างนี้ไหม
เออที่แบบ
อยู่ใน in trend แบบว่าหมูกระทะหมาล่าชาบูอะไรอย่างเงี้ย
หมาล่ามีด้วยเหรอ
แบบมันจะ
จะไป
มีหมาล่า
หมาล่า
หลายปีแล้วค่ะ
ซุปหมาล่า
เออเห็นช้างบอกพี่เหมือนกันว่าจะพาไปกินหมาล่า
เออ
อ้าวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันก็อยากให้พี่ไปกินอะไรวะกุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้งถัง มีไหมมีไหม
มีมีมีเมนูกุ้งถังมี
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะพี่เบิร์ดค่ะขอขออนุญาตแสดงความยินดีกับกับการเป็นศิลปินแห่งชาติกับพี่เบิร์ดค่ะ
อะไรนะน้องจ๋า
แสดงความยินดีกับการเป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
ความรู้สึกของพี่เบิร์ดค่ะ
อ๋อพี่เบิร์ดนะ
ได้รับรางวัล
กับความเป็นศิลปินแห่งชาติพี่เบิร์ดว่า พี่เบิร์ดให้ให้ไปเยอะแล้วให้หมดทั้งชีวิตแล้วครับสำหรับสำหรับอาชีพและสำหรับความเป็นไทยนะครับพี่เบิร์ดให้แล้วแล้วก็พี่เบิร์ดได้รับพี่เบิร์ดสิ่งที่พี่เบิร์ดทำไปก็ยังอยู่ในสายตาของทุกคนพี่เบิร์ดชอบพี่เบิร์ดมีความสุขครับ
วินาทีแรกที่ที่ได้ได้ทราบว่าได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นศิลปินแห่งชาติความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่เบิร์ด
คนข้างๆพี่เบิร์ดน่ะมีอาการมากกว่าพี่เบิร์ดนะ พี่น้องพี่น้อยแล้วก็พี่เล็กอะไรพวกนี้ครับกรี๊ดกันสุดฤทธิ์เลยครับเพราะว่าเขาถ่ายทอดสดด้วย พี่เบิร์ดก็ซ้อมอยู่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด อะไรวะอะไรวะอะไรวะ เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เพิ่งรู้ดีใจดีใจ
คำ คำว่าศิลปินแห่งชาติสำหรับพี่เบิร์ดเองมันมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับพี่
มันยิ่งใหญ่มากครับสำหรับพี่เบิร์ดคือพี่ไม่ไม่อยากจะแทนคำว่ามันเลย ความเป็นศิลปินแห่งชาติเขายิ่งใหญ่ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เขายิ่งใหญ่ด้วยด้วยการตัดสินเขายิ่งใหญ่ด้วย คนที่ได้ไปเขายิ่งใหญ่ด้วยกรรมการ เขาคัดกรองแต่ละครั้งต่อแต่ละครั้งเนี่ย คือไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มี มีช่วงที่ เผ็ดมีช่วงที่เร้าใจมีมากมายครับกว่ากว่ากว่าจะได้กว่าจะได้ตัวศิลปินแห่งชาติมา พี่เบิร์ดไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าศิลปินแห่งชาติเขาเรียบร้อยแล้วนั้นเลยพี่เบิร์ดเป็นลิงคนเดียว
พี่เบิร์ด
พอพอมีคำนี้มาต่อท้ายชื่อพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดรู้สึกว่าพี่เบิร์ดต้องมีการปรับ
ตอนย้อนกลับ
ไอ้ยา พี่เห็นปั๊บพี่แบบไอ้ยาก่อนเลยว่าตายแล้วจะเสียเขาไหมเนี่ยเราต้องไม่เสีย
อ่า
พี่เล็กบอกให้ท่องเอาไว้ให้ท่องเอาไว้ว่าเป็นศิลปินแห่งชาติได้ท่องไว้
อ่า เออ
อย่าคึกมากนะเบิร์ดแล้วพี่อ่ะ ได้ไงวะนะนะนะได้ไงครับนี่เหรอได้ไงครับ
อืมแต่รู้สึกไงว่าเราก็สร้างบรรทัดฐานของศิลปินแห่งชาติ
ใช่ครับ
อีกแบบหนึ่ง
ใหม่
อีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
คือคืออย่างหนึ่งคือที่ทำก็คือพี่ทุกครั้งเวลาพี่มีโชว์พี่จะมีความเป็นไทย ใส่เข้าไปทุกครั้งใช่ไหมจ๊ะน้องๆเห็นใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมพี่เบิร์ดพอย้อนกลับไปเราคิดไหมว่าเราเดินเส้นทางนี้เราจะได้มีวันนี้เป็นศิลปินแห่งชาติณวันนั้นน่ะ
ไม่ ไม่
ดูดูดูพี่เบิร์ดจริงจัง
ขอโทษคำถาม
ไม่
มากเลยตอนนี้
ไม่แล้ว
ดูพี่เบิร์ด
เคยพี่เบิร์ดเคยคิดไหมว่าเราจะได้วันนี้
ไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่า คือว่าเขายิ่งใหญ่อะเขายิ่งใหญ่มากเลยศิลปินแห่งชาติเขายิ่งใหญ่มากแล้วก็ ครูที่ได้กับครูที่ตัดสินให้ได้อะศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ อย่างพี่เหงาเนี่ยครับพี่ไปเจอกันงานเนี้ย คุณยุทธนามุกดาสฤษดิ์ ศิลปินแห่งชาติ โอ้โห เขา announce กันอย่างขนาดนี้นะ
เออ
ก็ต้องใช้ไม่แต่ศิลปินแห่งชาติ
เออเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ศิลปินแห่งชาติ
ลิงนะ ไม่
<laughs>
พี่ทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ให้เสียชื่อทุกคนครับ
กลับมาที่
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเบิร์ดได้ซ้อมทุกเพลงแล้วหรือยัง
ฮะ
ซ้อมทุกเพลงแล้วหรือยัง
เออครับเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกเพลงเลย
พรุ่งนี้เล่นได้แล้วครับพี่
เออ
พี่แอด
กลับมาคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณดูจะต้องกลับจะไหวกับพี่เบิร์ดไหม
เออคนดูครั้งนี้เนี่ยพี่เบิร์ดขอเลยนะครับว่าอย่าใส่ส้นสูงมา
อ่า
ให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
อ่า
จะได้เหยียบกระทืบไปได้เต็มที่เต็มเมื่อถ้าเกิดใส่ส้นสูงมาแล้วห่วงสวยเนี่ยมันจะไม่มันนะ
ไม่สนุก
แล้วนานๆมันมีนาทีหนึ่งแบบเบิร์ดมีนาทีนึงแบบเบิร์ดจะต่างไปจาก
เ
ต่างไปจากคอนเสิร์ต
ค่ะ
ต่างจาก Singing Bird นะ
อืม
Singing Bird เกิดจะเป็นพระเอกคือหูฟังเราใช่ไหมครับเราจะฟังเสียงร้องของพี่เบิร์ดฟังเสียงร้องคอรัสฟังเสียงร้องของดนตรี แต่คราวนี้เนี่ยพระเอกคือ ทั้งหมดเลยเป็นโชว์ หมดเลยนะครับได้เห็นเราจะได้เห็นหมดเลยว่า พี่ว่าเป็นตรงไหนตรงนี้เป็นยังไง มันเที่ยวอยากบอกครับ
เวทีที่ออกแบบมาที่ให้แบบว่าพี่เบิร์ดไปได้ทุกจุดของ Impact เลยไหมฮะ
ถนนตัดผ่านหน้าบ้านใครพี่ไปหมดเลยครับ
พี่เบิร์ดช่วงช่วงนี้คนขึ้นสลิงโรยตัวโหนกันเยอะแยะเลยเอาด้วยไหม
ไม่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  พี่ทำมาก่อนเหรอเฟ้ย
ครั้งนี้พอแล้ว
พอแล้ว
โอเค
โอเคนะอันนี้ไว้ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกทีนึงครับไปเตรียมตัวไปสนุกกันได้เลย
เตรียมตัวมาสนุกกันได้นะครับสำหรับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดนะครับวันวันที่เท่าไหร่ก็ติดต่อกันมานะครับวันที่สิบ แปดสิบเก้าห้าห้ายี่สิบหกสี่รอบสิบเจ็ดที่เต็มแล้วสิบเจ็ดนั่นเป็นของสวสูงวัยเขาครับ
สี่รอบ
นอกนั้นเตรียมเตรียมตัวแล้วเจอกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ยพวกเราเดี๋ยวพี่เบิร์ดมีโชว์มีโชว์มีโชว์
มีโชว์
ไปไปไปพี่เบิร์ดพาไปดู
ถ่ายรูปก่อนไหม